หลอนหมอนอยู่ไหน ใครรู้บ้างไหม ว่าหลอนว่าหลอนว่าหลอนหลอนมันเป็นอย่างไร หลอนหมอนอยู่ไหน อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน Oh yeah หลอนหมอนอยู่ไหน ทำไมมันหลอนเช่นนี้ หลอนหมอนอยู่ไหน บอกหน่อยได้ไหม หลอนหมอนอยู่ไหน บอกหน่อยได้ไหม หลอนหมอนอยู่ไหนบอกหน่อยได้ไหม
โอเคครับทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ DarkMata วันนี้ อยู่กับเกม PARACAM ครับ อ่านถูกป่ะไม่รู้ เป็นเกมผีเนาะ เปิดไมค์ครั้งแรกเกมผีเกมแรกอีกเป็นไงไปดูเลยไปเปิดคลิปนี้แหละ Let's go boy โอเค ที่สุดเขาทำภาพมาสวยจัด
Approaching the compound.
ดูกำแพงดิ
Dispatch, do you copy?
โอเค แต่ผมก็จะไม่ได้แปลให้ฟังนะเพราะผม ก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอะไร
Loud and clear. Proceed with the mission.
แต่ผมเล่นคนเดียวนะ ผมมีปืนเนี่ยก็ต้องได้ยิงผีอะไร เชี่ย เสียงก็น่ากลัวอยู่นะทุกคนนะมันมืดมากเลยว่ะ เสียงเหี้ยอะไร อะไรอะ
Dispatch, found some records mentioning bizarre treatments and rituals. What happened in here?
มันก็จะเราเป็นพวกตำรวจอะไรอย่างงี้ป่ะครับ มันย่อยัง ไง
It's on your mission office.
อ๋อกดสี่คือย่อโอเค โอ้ทุกคนผมว่า ว่ามันไม่ธรรมดายิงยิงอะไรไม่โดนก็ ขออภัยครับ เนี่ยตะเกียงด้วย เหมือน โดดได้ด้วยวะทุกคน มันมีร่วงอีกมันมีร่วงอีก ร่วงอีกกูยิงเลยแหละ บรรยากาศน่ากลัวอยู่นะ ได้หลายคนเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะสนุกอยู่นะเป็นหน่วยรบพิเศษอะไรเงี้ย ไปยิงผี ใครมาลองไอ้เหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์เดี๋ยวให้กูเจอนะ ยิงแม่งตายเลยมีปืนด้วย ผมขอล็อกกำแพงมันกลัวเหมือนกันไอ้เหี้ยกลัวมันเข้าหลัง กูก็กลัวผี กูกลัวผีเหมือนกันวิ่งได้ด้วย อันนี้มันจะเป็นกรงนะกรงแตก ประตูเดี๋ยวผมสำรวจห้องนี้ก่อนแล้วนะแล้วค่อยไป มึงจะล้มอีกไหม เดี๋ยวไปไม่ได้ น่ากลัวเนี่ย นั่นคืออะไรเนี่ยเป็นห้อง ห้องแล้วใครวางหุ่นเหี้ยตรงนี้ ว่ามันต้องมี ทุกคนรู้ไหมผมเกลียดอะไรสุดเกลียดแมลงสาบมากเลย แมลงสาบแม่งอย่างใหญ่เลยติดกำแพงด้วยไอเวน ใหญ่กูต้องมาเจอพวกเหี้ยนี่เลยนะกูออกเกมเลยอะ จะแบบทำไมมันมีชีวิตขึ้นมา เหี้ยแม่งเต็มหมด ว่ามันน่าจะมุดเข้าไปได้นะ ผมไม่ได้ว่ะทุกคน ได้ไหมไม่ได้นะทุกคนนะ โอเคทุกคนโอเค ตัวอย่างใหญ่เลยที่เลย
Located an ammo pile.
มันอันนี้เป็นอาโมโอ้ยมันแอมอาโมมันเป็นกระสุนจำกัดด้วยนะเนี่ย ถือปืนเล็งไว้ตลอดนะแต่ผมจะไม่ยิงความเพื่อละ
Need to activate three generators to open this door.
กูว่าต้อง เจออะไรแน่เลยมีกระสุนให้เก็บ ไม่ให้ทำอะไรอ่ะ เหมือนกระสุน
It's an ambush.
ฮะ มันให้ผม survival จาก ambush
Reports on a group of
โอ้ยก้อนเนื้อ
That's classified information. If you want to abort the mission, you will have to find another way out.
ผมไป ไหนอะ มาตีได้ปะ หมอบอกให้เรา start generator นะทุกคนนะผมก็รู้ความรู้คำศัพท์เล็กน้อยนะครับ กระสุนมาก่อนเอาชัวร์เอาชัวร์ ไม่รู้ว่ากระสุนผมมีเท่าไหร่อ่ะ อ๋อมัน พวก ambush มันจะออกจากห้องนี้นะ เอ่อ น้ำมันน่าจะต้องไปเอาไป start generator ครับเอาไปเปิดเครื่อง เครื่องปั่นไฟ โอ้ยเขียน สะดุ้งเลย น้ำมันเดี๋ยวต้องไปเอาน้ำมันใหม่ปะอ๋อเดี๋ยวเรา อันนี้ก็ปั่นแล้วนี่ไง มันไม่ขึ้นอ่ะ อันนี้คือได้แล้วใช่ปะงั้นเราไปเอาไปปั่นอีกเครื่องต่อ
Started a generator. Two more to go.
เสียงแมงวันนั่นน่ารำคาญ ไม่ได้ว่าจะ โอเคน้ำมันครบแล้วเดี๋ยวไป ผีไม่ดักจำตะแกไอ้สัตว์ ไม่รู้ว่าไม้ตีมันจะตายไหมนะผีนะ แค่นี้เองอะไรวะ ลืมได้ยังไง ลอยไป ก๊อกสิบเจ็ดครับ คูใจเลย ขอกลับมาเอากระสุนก่อนนะ ไม่รู้ว่ากระสุนหมดหรือเปล่าแต่เอาเอาชัวร์ โอเค
Last generator started. The door should now open.
ตู้เปิดแล้วโอเค เปิดแล้วมีมีมีเรื่องแน่นอนเลย เปิดแล้วมีเรื่องแน่นอน อุ้ย จะตก โอ้
We have to find a way to get out of here. Let's look for a fitting extraction point.
อันนี้โดนปิดครับ บอกว่าให้ get out of here ให้ออกไปจากที่นี่ มึงไล่กูทำไมสัตว์กูเป็นตำรวจเนี่ยว่าจับมึงเนี่ยไอ้คนเขียนเนี่ย เออ เนี่ยเข้าไม่ได้ มึงเข้ามาทำไมเนี่ย ที่มันมืดจังวะ
There's a hole in the ceiling at my position.
อะไรอ่ะ เหี้ยกูวับเลยไอ้สัส
Dispatch requesting immediate extraction via rope at my position.
ดุ้งเลย
Do you copy?
เหี้ยเหี้ยก๊อปปี้ก๊อปปี้
Copy. E T A is ten minutes. Stay alive until then.
รอดสิบนาที เชียบอสมากูว่า
Seems like we've got company. Keep your guard up.
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว โอ้เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว คน ว่าคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะสามารถ ไปได้ไกลสุดแค่นี้นะทุกคนนะ เนี่ยมี Infinity Mode ด้วยเนี่ย ผมว่าผมอาจจะต้อง ให้ผมอาจจะต้องรอ พลพรรคพรรคพวกผมเลย มาจัดการนะเพราะคนเดียวอาจจะไม่ไหว นั่น คลิปหน้าครับถ้ามีโอกาสคลิปหน้าผมจะกลับมาตบมันอีกครั้งหนึ่งกับแบบเกมผีเกมผี เอาเป็นว่า ไว้เจอกันครับผมคลิปหน้า บายครับ